วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนขึ้นห้วยกุบกับนะครับ แต่ก่อนอื่น เราก็ต้องมาจอดรถไว้ที่ร้านช้างยิ้มนะครับ ตรงแก่งกืดนะครับ
ระหว่างรอนะครับก็
แล้วก็ตอนนี้เราก็ต้อง รอรถลงมารับนะครับก็จะเป็นรถ
นั่งชมแก่งเกินเนี่ยสักน้อยหนึ่งนะครับ
4 wheel นะครับ ทางขึ้นก็จะค่อนข้างหฤโหดนิดๆนะครับ ก็ต้องมีการทรงตัวเป็นอย่างดีนะครับ ในการเตรียมตัวจะขึ้นห้วยกุบกับนะครับ เราก็ เตรียมอาหารไปได้นะครับ เตรียมขนม เตรียมน้ำดื่มไปด้วยนะครับ เพราะว่า ข้างบน อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่เป็น ที่ชื่นชอบของเราเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ แนะนำว่า ให้ไปอุดหนุนชุมชนนะครับ จริงๆแล้วร้านส้มตำนะครับ ก็มีลูกชิ้นทอดส้มตำนะครับ อร่อยเยอะแยะมากมายนะครับ ขนมกรุบกรับก็มีนะครับผม ก็ระหว่างทางขึ้นนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ทางจะค่อนข้างขรุขระนิดนึงนะครับ 4 wheel ที่พาเราขึ้นไปก็จะเป็นของแต่ละโฮมสเตย์นะครับ ค่าขึ้นลงนะครับ คนละ 200 บาทนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้วยกุบกับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราพักกันที่โฮมสเตย์พ่อหลวงธิคมนะครับ บรรยากาศก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่โฮมสเตย์ของพ่อหลวงธิคมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขนข้าวขนของเสร็จเราก็มานั่งแอบถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปเดินชมหมู่บ้านนะครับ รอบๆ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับ อันนี้เราก็เดินลัดลงมาทางบ้านพ่อหลวงธิคมนะครับ ลัดมาทางไร่กาแฟนะครับ เพื่อที่จะไป ร้านส้มตำนะครับ ระหว่างทางนะครับ ที่เราจะเดินไปร้านส้มตำหรือร้านขายของชำนะครับ ก็จะมีวิวให้เราถ่ายรูปนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่นที่เราไปถ่ายที่พี่นางลานกางเต็นท์โฮมสเตย์นะครับ แล้วก็มีอบูรายานะครับ บ้านซุกกิ๊กนะครับ
ค่ะ เรามาบ้านห้วยกุ๊บกั๊บกันนะคะ วันนี้เรามากับ ทีมกัน5 คน6 คนนะคะ เราจะมารีวิวกันนะว่าห้วยกุ๊บกั๊บมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้นะคะ ตอนทางขึ้นครั้งแรกเนี่ย นั่งรถโฟร์วิวขึ้นมา กระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนเกือบตายนะคะ แต่บรรยากาศดีมาก สุดยอด
ตอนนี้ไปไหนครับ
มาแล้วหายเหนื่อยเลยค่ะ
ตอนนี้จะพากันไปกินส้มตำ
ขึ้นมาแล้วเห็นวิวแล้วหายเหนื่อยเลย
ส้มตำ
อืม
จริงๆแล้วนะครับ ขึ้นมาก็ไม่ต้องหิ้วอะไรมามากก็ได้นะครับ มาอุดหนุนชุมชนนะครับ
มีร้านขายของชำด้วยนะครับ
มีร้านขายของชำด้วยขายทุกอย่าง
ทุกอย่างมีหมดเลยครับ
ครับหมูกระทะก็ชุดละ500อันนี้เดี๋ยวเราไปอุดหนุนส้มตำกันก่อน เพราะตอนกลางวันนี่ยังไม่มีอะไรกิน <laughs> มีอีกทีก็ตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวไปดูซิมีอะไรขายบ้าง ราคาอาหารก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ก็สามารถมาอุดหนุนก็ได้นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำรสเด็ดบอกเลยนะครับ เด็ดที่น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นทอด น้ำจิ้มรสเด็ดเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าทางทีมหิวหรือเปล่า หรือว่า เด็ดจริงๆ แต่ confirm จากทีมงานแล้วนะครับ ทุกคนบอกว่า อร่อยมากๆจริงๆเลยครับ แวะมาอุดหนุนนะครับ ถ้ามาเที่ยวที่ห้วยกุบกับ ลองมาชิมส้มตำนะครับ ร้านจาบูนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นทอดร้านจาบูนะครับ อร่อยมากนะครับ เสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเรากลับที่พักกันนะครับ ก็ หิ้วของกันกลับมาพอสมควรนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะต้องเตรียมปิ้งหมูกระทะกันนะครับ แล้วก็ซื้อน้ำแข็งซื้อถ่านซื้อขนม เข้ามากินที่บ้านเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้อง ออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือหากท่านขี้เกียจท่านก็สามารถโทรสั่งจาบูมาส่งได้นะครับผม มาถึงที่พักก็แอบมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับ น้องปันเกยนะครับ หมาน้อยแสนซน ก็พยายามที่จะเข้ามาให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเข้ามาได้นี่มีพังนะครับ ของกินทุกอย่างอาจจะไม่เหลือนะครับ ก็ก่อนที่จะ ตั้งเตานะครับ ก็มาดูวิวกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ข้างล่างนะครับ ไม่เคยเป็นคนดังเลย พอขึ้นมาดอยนะครับ วิชาลูกเสือก็มา
ก็ได้เป็นคนดังทันทีนะครับ คนเมืองเขาบอกดังฐานนะครับ ดังเข้าไปครับ วิชาลูกเสือ จากที่เรียนมาป.2 ได้ใช้ก็วันนี้แหละครับ
ครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่ม ลงมือทานกันนะครับ เราก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินชมวิวรอบๆหมู่บ้านก่อนนะครับ ก็ ภายในรอบๆหมู่บ้านนะครับ ก็จะเดินวนเป็นวงกลมได้เลยนะครับผม วันนี้เราจะลงไปทางซ้ายนะครับ ลงไปชมวิวด้านล่างนะครับ ของโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งวิวตรงเนี้ยก็จะเห็นผาสามเหลี่ยมอย่างชัดเจนนะครับ เดินลงไปเรื่อยอีกนะครับ ก็จะเป็นทางที่เราขึ้นมานะครับผมไปสู่หน้าหมู่บ้านห้วยกุบกับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะถ่ายรูปวิวนะครับ หน้าหมู่บ้านกับป้ายหมู่บ้านห้วยกุบกับกันนะครับ ระหว่างทางเราก็เจอน้องๆนะครับ น้องๆบอกอยากถ่ายรูปกับเรานะครับ เราก็แวะถ่ายรูปด้วยนะครับ เสร็จจาก การถ่ายรูปหน้าหมู่บ้านนะครับ เราก็จะวนขึ้นไปดูโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งเห็นเขาบอกว่าด้านบนจะเป็นโฮมสเตย์ของอบูดายานะครับ แล้วก็มีในส่วนของบ้านซุกกิ๊กนะครับ พี่นางโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็มีฝ้ายโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งฝั่งนี้นะครับ จะเป็นบรรยากาศที่ น่าดู มาก เพราะว่าช่วงนี้จะมีทะเลหมอกอยู่ตรงโซนนี้นะครับผม แต่ในส่วนโซนของบ้านพ่อหลวงธิคมนะครับ อาจจะ ถ้าโชคดีอาจจะได้เห็นทะเลหมอก แต่ถ้า โชคไม่ดีนะครับ เราก็ต้องเดินกลับมาทางฟากของลานกลางเต็นท์พี่นางนะครับ เพื่อมาดูทะเลหมอกในตอนเช้ากันอีกทีนะครับ เสร็จจากการเดินนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาของ Happy Time นะครับ คือเวลาของหมูกระทะนะครับ เพราะวันนี้อาจจะเริ่มเร็วหน่อยนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวจะค่ำเร็วแล้วเดี๋ยว จะตื่นไม่ทันเช้านะครับ พอตื่นเช้ามานะครับ เราก็มาเจอกับ แสงแดดนะครับ ที่ขึ้นเร็วมากนะครับ วันนี้ขึ้นประมาณ 7-8 โมงเช้านะครับ พอขึ้นได้สักพักก็จะอากาศค่อนข้างร้อนสักนิดหนึ่งนะครับผม วันนี้อาหารเช้าของเราก็จะเป็นไข่ลวกกับข้าวต้มนะครับ ฝีมือของทางพ่อหลวงธิคมนะครับผม ถ้าท่านใดไม่ชอบข้าวต้มนะครับ ก็สามารถต้มน้ำนะครับ พกมาม่าขึ้นไปทานได้นะครับ ก็จะฟินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ บรรยากาศโดยรอบในช่วงเช้านะครับ ของโฮมสเตย์พ่อหลวงธิคมนะครับ ท่านใดสนใจแวะมาพักได้นะครับ ที่ห้วยกุบกับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ